ดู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 
บอกสิ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของแปลกเดี๋ยวเขาก็จะมีมิมี่มาด้วยค่ะอันละห้าหมื่นบาทนะคะแพงมากเลยนะคะห้าหมื่นบาทค่ะ
ไม่น่าใช่
แล้วนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ไปใส่รองเท้าไปใส่รองเท้า
นี่ โอเค นี่ เดี๋ยวพี่นี่หนึ่งสองสามปิ้วปิ้วไปเร็วๆดิ
รอน้องวิ่งเองรอน้องวิ่งเองอะ
ไปดูครับ
อันนี้เรียกว่าหนูปั่นจันนะคะดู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 
ไปเลยเอามา เอาไป
ตอนนี้น้องชินมือแล้วน้องให้อุ้มไม่เข้าไปเต้นทำไมทำไมไปหน้าห้องพี่ไอซ์แล้วโอ้มานี่โอ้ยายดู
ใหญ่เข้าไปในนี้เลยค่ะ
ดูน้องมันจะวิ่งทางไหน ถ้ามันฉลาดก็จะวิ่งทางโน้นเอานิ่ง ดูตัวน้องเอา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 ทางไหน เอามาหาคน
น้องจะกัดเท้าดิ
น้องชินมือแล้วน้องไม่กัดแล้ว ใช่ไหมน้องกัดเปล่า
ไม่กัดค่ะ
เดี๋ยวเราจะโชว์อุ้มน้องมือเปล่าได้ด้วย
เราขอบ้าง เราขอถ่ายบ้าง
เดี๋ยวพี่เปาไปตากล้องเอง
อืม
นิ่งเชียว
นี่เดี๋ยว
เราต้องน้องหันรูน้องง่วงแล้วมั้งไปไปเอาน้องออก แล้วก็มา
น้องง่วงแล้ว
โชว์อุ้มน้องมือเดียว ใครอะ
เอาปรับไปอะเอาไม่ใช่ดูข้างใต้น้องนะคะ
ได้
มันจะเป็นท้องขาวนวลขี้เล
มองไม่เห็น
น้องปลุกน้องก่อน
อ่ะน้องอย่าแกล้งอ่ะโบถือเดี๋ยวให้ปอถ่ายเองห้ามเห็น
ละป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 ะอ่าจงเข้ามาซะ เจ้ามีหม้อ
มามี่
เจ้าแมงม่า
อืมแมงเม่าเหรอ
ใช่แมงเม่าแมงม่าแมงม่าเฮ้ย
เอาออกก่อน
มิมิ
โบเขาไปทิ้งขยะก่อน โอ้หนูมีที่ใหม่แล้วหนูไม่ไปเลือกของใหม่อะลูกเออ นั่นแหละว่าน้องสวยง่าย เอาออกอีกมานี่ มานี่ มานี่ โอ้ยนี่มามามาเออ น่ารักมากอ่ะมาเข้ามือ เข้ามือ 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 โอเค เอ๊ะดิ้นดิ้นน้องดื้นน้องดื้นหายโอ้ยกงแคบมากของออกก่อน
กลมมากแบบกลมโคตร
เอา
เฮ้ย พี่เปา
ไหนโบ
คงเริ่มแคบ
น้องตัวโตขึ้นเหรอ
พี่เปา
เดี๋ยวเราจะมาอุ้มน้องมือเดียวกันมา อุ้มน้องมือเปล่าโอเคได้อ่ะทาย
อ้าวแล้วนี่ไปเอาอะไรมาทำอะไรเนี่ย
ไว้บอร์ดหนู
เอามาทำอะไร
เอามาเล่น
เอาแล้วใครใส่รองเท้าแม่มา
ฮะ
โบนัส
นู่นน่ะ แล้วแล้วโบนัสก็ไปเอาของโบนัสมาอีกคู่
อ่ะโบถ่ายให้พี่เปาหน่อยห้ามโดนจอนะ ให้ถือแค่ขอบขอบขอบเดี๋ยวเปาต้องไปตัดคลิปใหม่เลยน่ะ อ่ะ หนูเข้ามาในนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามา เออ
นี่
นี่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 ดูดู
ปีนมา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 
ดูดูนี่เอ้ยนี่นี่นะคะ เห็นยัง น้องชินมือ
เห็นแล้วค่ะ
น้องไม่กัดเราแล้ว ลองบ้างไหม
กู ลองดิลองดิ
คะไม่ค่ะ ไปได้ไงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงรีวิวหนมน้องเฮ้ยไว้บอดหนี รีวิวขนมน้องกันค่ะ
วันนี้ไม่ได้อุ้มมันเลย
มีทาโร่ค่ะ แล้วก็มีขนมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ
อืม นี่
เป็นพวกผลไม้พวกอะไรเงี้ยนี่นี่นี่น้องน่ารักอะน้องไม่ชินน้องไม่กัดแล้ว เป็นไงอู๋อู๋อู๋ไหนเห็นหน้าน้องดิไหนให้เห็นหน้าน้องใกล้เกิน โอเคลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะไหนสวัสดีดิ
โอ้โห พี่ปาดูมือดิ สวัสดีค่ะ